คุณเคยไหม เวลาคุณเล่าเรื่องของตัวเองให้ใครฟัง แล้วเขากลับใช้มันทำร้ายคุณ เคยไหมที่คุณคิดว่าเขาจะเข้าใจ แต่สุดท้ายเขากลับเอาเรื่องคุณไปนินทา หรือแย่กว่านั้น เอาไปตัดสินชีวิตคุณ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาฟังเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง ทำไมคุณไม่ควรเล่าเรื่องของคุณให้ทุกคนฟัง มันอาจดูย้อนแย้ง เพราะเราทุกคนอยากมีคนเข้าใจ อยากแชร์ อยากระบาย แต่เชื่อเถอะว่าไม่ใช่ทุกคนที่ควรฟังเรื่องราวของคุณ เพราะไม่ใช่ทุกคนเข้าใจคุณจริงๆ คนส่วนใหญ่ไม่ได้ตั้งใจฟังเพื่อเข้าใจ แต่เขาฟังเพื่อตัดสิน เพื่อเปรียบเทียบ หรือไม่ก็เอาไปพูดต่อในวงสนทนาอื่น เพื่อเสริมอัตตาของเขาเอง บางคนทำหน้าสงสาร แต่อีกใจก็สะใจ บางคนแกล้งเข้าใจ แต่กลับใช้สิ่งที่คุณเล่าเป็นจุดอ่อนในการโจมตีคุณภายหลัง และสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือ เขาทำร้ายคุณ โดยที่คุณเป็นคนเปิดประตูให้เอง โลกทุกวันนี้ คนที่เข้าใจคุณจริง ๆ มีน้อยมาก และพวกเขาไม่ต้องฟังเรื่องคุณมากมาย แค่เห็นแววตาหรือพลังคุณ เขาก็เข้าใจแล้ว เพราะงั้นอย่าคิดว่าการเล่าเรื่องตัวเองคือทางออกเสมอไป บางครั้งความเงียบคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ความเงียบไม่ใช่การปิดบัง แต่คือการปกป้องสิ่งที่เปราะบางที่สุดในใจคุณ คนที่คุณเล่าด้วยไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป คุณเคยเล่าเรื่องลับให้ใคร แล้ววันหนึ่งมันกลับมาแทงใจคุณไหม คุณเคยรู้สึกเหมือนถูกหักหลัง โดยคนที่คุณไว้ใจที่สุดไหม ในโลกนี้มีคนสามแบบที่ไม่ควรเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังเลย หนึ่ง. คนที่อยากรู้เรื่องคุณมากเกินไป เขาไม่ได้สนใจคุณ เขาแค่อยากรู้เพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าในตัวเอง สอง. คนที่พูดเรื่องคนอื่นตลอดเวลา วันหนึ่งเขาก็จะพูดเรื่องคุณเหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะไว้ใจเขาแค่ไหน สาม. คนที่ชอบขัด ไม่ฟังให้จบ และชอบบอกว่าแค่พูดเล่น แต่สิ่งที่เขาพูดนั้นทิ่มแทงคุณลึกมากกว่าที่เขาคิด ไม่ใช่ทุกคนที่มีจิตใจพร้อมรับฟังความเปราะบางของคุณ บางคนใจเขาเต็มไปด้วยพิษ แค่คุณเปิดเผยความรู้สึก เขาก็เอาไปบิดให้เสียหายได้ บางคนเอาเรื่องคุณไปล้อเลียนต่อหน้าเพื่อนเขา เหมือนมันเป็นแค่เรื่องขำ แล้ววันนั้นคุณจะรู้สึกว่า การพูดออกไปมันเปลืองหัวใจแค่ไหน ความเงียบคือพลัง เก็บเรื่องสำคัญไว้กับคนที่ควรค่า คนที่แข็งแกร่งมักจะไม่พูดมาก เขาเก็บเรื่องสำคัญไว้ในใจ แล้วใช้มันเป็นพลังในการพัฒนาตัวเอง เขาเงียบ เพราะเขากำลังสร้าง เขาเงียบเพราะเขารู้ว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีค่า มีสามสิ่งที่ควรพูดน้อยๆ หรือไม่พูดเลย หนึ่ง แผนในอนาคต เพราะมันยังไม่เกิด และมันเปราะบางมากกับคำพูดคน สอง ความเจ็บปวดในอดีต เพราะไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจความลึกของคุณ สาม สิ่งที่คุณกำลังสร้าง เพราะเสียงคนอื่นอาจทำลายความเชื่อมั่นคุณโดยไม่รู้ตัว เมื่อคุณเงียบ โลกภายนอกจะเริ่มสงสัย และเมื่อคุณสำเร็จโดยไม่ต้องประกาศใดๆ โลกจะเริ่มเคารพคุณ ความสำเร็จเงียบๆ มักยิ่งใหญ่กว่าความพยายามเสียงดัง จำไว้เสมอว่า ไม่ต้องอธิบายอะไรให้ใคร แค่ลงมือทำให้ชัดเจนพอ แชร์ผิดที่ผิดคน เท่ากับพัง การแชร์เรื่องของคุณกับคนผิด เหมือนเอาหัวใจไปวางบนโต๊ะโป๊กเกอร์ คุณไม่รู้ว่าเขาจะเห็นคุณค่าหรือเอาไปเล่น โลกโซเชียลในวันนี้ทำให้คนกล้าแชร์ทุกอย่าง แต่การแชร์มากเกินไปคือกับดักอันตราย บางทีคุณยังไม่เยียวยาตัวเอง แต่คุณเอาแผลให้คนอื่นดู แล้วเขาเอาไปขยี้มากกว่าเอาไปรักษา อย่าหวังคำปลอบใจจากคนที่ไม่เคยเข้าใจหัวใจคุณ คนฉลาดไม่ใช่คนที่พูดทุกอย่าง แต่คือคนที่รู้ว่าอะไรควรพูดกับใคร และควรเก็บไว้กับตัว ถ้าจะเล่าต้องมีหลักคิด ถ้าคุณอยากเล่าเรื่องตัวเองให้ถามสามข้อนี้ก่อน หนึ่ง ฉันเล่าเพื่ออะไร เพื่อระบาย เพื่อขอคำแนะนำ หรือเพื่ออะไรแน่ สอง เขาฟังด้วยใจจริงไหม หรือแค่ฟังเพื่อเอาไปพูดต่อ สาม มันเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วหรือยัง หรือควรให้เวลาตัวเองก่อน ถ้าผ่านสามข้อนี้ แล้วคุณยังอยากเล่า แสดงว่าคุณพร้อมจริงๆ และเขาคนนั้นควรค่ากับความจริงของคุณ อย่าลืมว่า เรื่องบางเรื่องต้องสุกก่อน ถึงจะเล่าแล้วไม่เจ็บ และถ้าเล่าแล้วมันต้องเบาขึ้นไม่ใช่หนักกว่าเดิม สร้างพลังเงียบเปลี่ยนชีวิตเงียบๆ เงียบไม่ใช่อ่อนแอ แต่เพราะรู้ว่าอะไรสำคัญกว่าเสียง ความเงียบคือพลังงานสะสมที่ค่อยๆ สร้างคุณในแบบที่คุณต้องการจะเป็น ทุกคนมีเรื่องเล่าในชีวิต แต่คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เล่าทุกอย่าง พวกเขาลงมือทำแล้วให้ผลลัพธ์เป็นเสียงพูดแทน ใช้ความเงียบของคุณเป็นพลังสร้างชีวิตใหม่ อย่าขอคำยืนยันจากโลกภายนอก จงยืนยันตัวเองจากสิ่งที่คุณทำในแต่ละวัน ความเงียบจะทำให้คุณได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดขึ้น และนั่นแหละคือเสียงที่สำคัญที่สุด อย่าเล่าเรื่องของคุณให้ทุกคนฟัง เพราะไม่ใช่ทุกคนจะอยากเข้าใจ บางคนแค่อยากรู้เพื่อเอาไปตัดสิน แต่คุณไม่ต้องอธิบายอะไรให้ใคร คุณแค่ต้องทำให้เห็นด้วยชีวิตของคุณเอง จำไว้เสมอว่า เงียบไม่ใช่ยอมแพ้ แต่คือการเตรียมตัวให้พร้อม จนวันหนึ่ง ไม่ต้องพูดอะไรเลย แต่ทุกคนรู้ว่า คุณคือใคร ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วมาแชร์กันครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ